ขอโอกาส ท่าน พระมหาเถรานุเถระ ในมหาสมาคมนี้ ซึ่งมีพระเดชพระคุณ พระพรหมโมลีและพระพรหมกวีเป็นต้น เป็นประธาน ขอเจริญพร ท่านพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี และท่านสาธุชนทุกท่าน ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งต่อท่านองคมนตรี ที่ได้กรุณามาเป็นประธาน พิธีปัจฉิมนิเทศ โครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง รุ่นที่ 4 ในวันนี้ การดำเนินการโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 ได้ตระหนัก ว่า ทุนในการฝึกอบรมนี้เป็นทุนพระราชทาน มาจาก โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญประการหนึ่ง ของทุนก็เพื่อพัฒนาความรู้ และคุณภาพของพระสงฆ์ ให้เป็นหลักทางใจของ ประชาชน ให้มีความสำนึกและเป็นประโยชน์ ในสังคม โดยเฉพาะ ให้มีความสำนึกและเป็นประโยชน์ในสังคมนั้น หลักสูตรนี้ ได้ปลูกฝัง ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้ตระหนัก ใน โอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพหุการสูตรที่ว่า สาคาราอนาคาราจะ อุโพอัญโยนยนิสสิตา คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองฝ่าย ต่างอิงอาศัยซึ่งกันและกัน กล่าวคือ คฤหัสถ์ ถวายการอุปถัมภ์ด้วยอามิสทาน แก่บรรพชิต บรรพชิตตอบแทนด้วยการให้ธรรมทาน แก่คฤหัสถ์ ต่างฝ่ายต่างอาศัยซึ่งกันและกัน อันแสดงออกเป็นรูปธรรม โดยพระบรมราชูปถัมภ์ ที่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้ารัชกาลปัจจุบันผู้ทรงพระคุณ อันประเสริฐ ได้พระราชทานแก่คณะสงฆ์ ในรูปแบบต่างๆ ตามวาระต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ ผ่านโครงการทุนเล่าเรียนหลวง สำหรับพระสงฆ์ไทย ที่ได้ริเริ่ม ไว้ในรัชกาลก่อน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงก่อตั้งทุนไว้ตั้งแต่ปี 2546 และเริ่ม แจกทุนในปี 2547 แก่ พระนักศึกษา ที่ศึกษาเล่าเรียนตามหลักสูตร พระปริธรรมแผนกบาลี ระดับปริญญาธรรม 6 ประโยค ถึง 9 ประโยค และผู้ศึกษาในระดับปริญญาตรีโทเอกในมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการนี้ ด้วยการเพิ่มขอบเขตแห่งการพระราชทานทุน อุปถัมภ์โครงการพระวิปัสสนาจารย์ ทุนเล่าเรียนหลวง โครงการอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง และโครงการอบรมพระธรรมจาริก เล่าเรียนหลวงเหมือนกัน โครงการนี้จึงเป็นหนึ่ง ในโครงการที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการทุนเล่าเรียนหลวง ที่เริ่มในรัชกาลก่อน ด้วยวัตถุประสงค์ที่จะให้ พระสงฆ์ได้เป็นหลักใจของประชาชน นำพระธรรมที่ถูกต้องและการเผยแผ่ ที่ถูกต้อง ไปยังประชาชน ตลอดระยะเวลาที่ฝึกอบรม 15 วัน ทางคณะกรรมการองค์การเผยแผ่ของวัดประยุรวงศาวาส ได้อาราธนาและเชิญวิทยากร ผู้เป็นหลักในการเผยแผ่พระศาสนา มาช่วยกัน ฝึกอบรม พระสงฆ์จำนวน 73 รูป เพื่อให้สามารถในการ แสดงพระธรรมเทศนา ตามหลักการที่ถูกต้อง บัดนี้ การฝึกอบรมได้เป็นไป ตามที่กำหนดไว้ โดยพระสงฆ์ทั้ง 73 รูป ที่เข้ารับการอบรม ได้ เข้ารับการอบรมตามหลักสูตร ซึ่งก่อนจะอบรมก็ผ่านการคัดเลือกมาก่อนนั้น โดยไม่ได้ขาด หรือออกในระหว่างกลางคันแต่อย่างใด เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นที่น่าอนุโมทนา และแสดงถึงความตั้งใจของพระสงฆ์เหล่านี้ ที่จะ ได้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ในสังคมต่อไป การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ก็คือการให้ธรรมทาน ซึ่งพระพุทธองค์ ทรงยกย่องว่าเป็น ทานที่ชนะการให้ทั้งปวงเพราะเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนา จึงเป็นบุญกุศลมหาศาล ดังนั้นในโอกาสนี้ อาตมาภาพทั้งปวงก็ขอ อ้าง อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพลานิสงส์แห่งอัคคมหาทาน ที่บำเพ็ญให้เป็นไปนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อได้ โปรดอนุโมทนาเพิ่มพระบุญญาบารมี ยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ อันหนึ่งขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งอัคคมหาทานนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอให้ทรงเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ อานุภาพแผ่ไพศาลสถิตเป็นพระมิ่งขวัญ ของพระสกนิกรชาวไทย ตลอดจิรัฐิติกาลเทอญ